การแสดงชุด เรือมกันตรึม วิทยากรถ่ายทอดโดย อาจารย์พิมวลี ดีสม
ค่ะจบไปแล้วนะคะท่าที่ห้าท่าไหว้ครูนะคะท่าต่อไปคือท่าที่หกท่าอมตู้อมตู้ก็คือท่าพายเรือนะคะลักษณะของท่ารำจะเป็นการพายเรือ กระบวนท่ารำของท่านี้มีกลเม็ดที่สลับซับซ้อนนะคะแต่จะซับซ้อนอย่างไรคุณครูจะพยายามอธิบายเพื่อความเข้าใจนะคะ จังหวะรอ ก่อนที่จะเริ่มท่ารำเนี่ย เราตั้งวง นิ้วเรานะคะเก็บให้หมดห้ามแบะออกเป็นตีนตุ๊กแกไม่เอานะ ให้มีลักษณะเหมือนใบพัดเรือนะคะ จรดกันอย่างนี้ วนเป็นลักษณะวงกลม วน นะ ขวา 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 นี่คือลักษณะการวนแบบที่หนึ่ง นะนี่คือแบบที่หนึ่งนะ แบบที่สองจะวน อย่างนี้ อ่า นะ ให้เราสังเกตดูว่าแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองมันต่างกันยังไงนะคะ แบบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม และสี่กับแบบที่สอง หนึ่ง สอง สาม และสี่ ต่างกันตรงที่เรานับ มือไหน ขวาหนึ่ง ขวาสอง ขวาสามกับแบบที่สองคือนับมือซ้าย อ่า หนึ่งนะ ซ้ายสอง ซ้ายสาม ซ้ายสี่ แต่วันนี้คุณครูจะต่อในลักษณะของแบบที่หนึ่งนะอ่ะ ขาขานะคะขาซ้ายอยู่ด้านหน้าขาขวาอยู่ด้านหลัง มือ นะมือขวาอยู่ด้านบน เราจะย่อและเป็นจังหวะรออยู่สี่จังหวะนะคะ หนึ่ง ย่อยืดสอง ย่อ ยืดสาม ย่อ ยืดหมดสี่ นี่คือท่าจังหวะรอต่อไปนะคะ ลาก เท้าขวาที่อยู่ด้านหลังมาจะรดที่ ด้านหน้าเท้าซ้าย พร้อมมือที่จีบข้างลำตัว นะ ใหม่นะคะ สี่ลากจีบ ยก ปล่อย แล้วค่อยวาดลง นะ นับหนึ่งแค่ข้อมือนะคะสองงุ้ม ขึ้นสาม มือ สองข้างนี้ขนานกันยกสูง เท้าซ้าย ตอนแรกเราจะเปิดส้นใช่ไหมคะเราจะวางเต็มเท้า นับหนึ่งนับสองนับสามใช้แค่ข้อมือ ถอนเท้าขวาไปด้านข้างยังเอียงที่เดิมนะคะ เอียงขวา ตอนเราหมุน หนึ่งให้เอียงซ้ายตลอดนะสอง สาม สี่ห้าจังหวะ ห้า สังเกตขาขวาอยู่ด้านหลังขาซ้ายอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม ลากขาขวามาด้านหน้าพร้อมจีบ ยกขึ้น แล้ววาดลงข้างลำตัว นับหนึ่ง สองงุ้มนะคะ สาม ถอนทิ้งน้ำหนักขอโทษนะหนึ่ง สองและ สามเอียงขวาอยู่นะ แล้วไปซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่และห้า ยก วาง เวลาเรานั่ง จริงๆท่านี้เราจะเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วนั่งยังไงให้สวย นั่งทับไปที่ เขาเรียกว่าตรงน่องของเราอะค่ะถูกไหมคะ ประมาณนี้นะ นี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณครูย่อประมาณไหนเราคำนึงถึงความสวยงามให้มันเป็นระดับเดียวกัน คนที่ยิ่งสูงก็ต้องยิ่งย่อให้เท่ากับคนที่ตัวเล็ก หรือถ้ามันทำไม่ได้จริงครูเราก็ต้องทำให้มันเป็นระดับต่ำไปสูงนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ ขอใหม่ นี่นะ หนึ่ง จังหวะรอนะคะ สอง สาม และหมด สี่ขึ้นท่า จีบ แล้ว วาง หนึ่ง สองแค่ข้อมือ งุ้มสาม ยก ไป หนึ่ง สองและสาม ถอนเก้าหนึ่งเอียงซ้ายสอง สาม สี่และ ห้าเหมือนเดิม จีบ วาง ไปหนึ่ง สองงุ้ม สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่และ ห้าสมมุติว่าหมดจังหวะแล้ว เราก็จะรำลักษณะของท่านี้ จนจบเพลงนะคะ นะจนจบเพลงเพื่อที่จะไปท่าสุดท้ายค่ะ ค่ะมาถึงท่าสุดท้ายนะคะท่าที่เจ็ดมีชื่อว่าท่ามงกวลจองใดนะคะหรือทำนองเพลงมงกวลจองใดแปลว่า มงคลผูกแขนหรือใบสีสู่ขวัญของเรานั่นเองนะคะ ลักษณะของท่ารำมีดังนี้เริ่มที่ด้านขวาก่อน นะ จีบ ออกข้างลำตัว อ๋อจะไม่อยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะคะ มาข้างหน้าหน่อยนะ งอศอกแล้วยืดหนึ่ง งอศอกแล้วยืดสองเปลี่ยนข้าง หนึ่งและ สอง ม้วน เข้าหาลำตัวโดยมือที่จีบอยู่ด้านหน้านำก่อนนะคะหนึ่งสองสาม ตั้ง แล้วค่อยหมุน เปลี่ยนข้าง หนึ่งและ สอง สามและ สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดและแปด เวลาเราส่งแขน ให้ส่งหลังแขนตึง มือที่อยู่ด้านหน้าไม่ต้องยกสูงมากงอเข้าหาลำตัว ให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราเอามือบังแดดบังสายตาเราเอาไว้นะ และเวลาเราหมุน ให้กดเกลียวข้าง ท่านี้จะสวยและก็มีเสน่ห์เวลาที่เรามองผู้ชมและมองมือหลังของเรานะ อย่างนี้ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดและแปด อ่ะต่อไปเท้านะคะเท้าก็จะมีการย่ำที่แตกต่างกันเหมือนกับท่าอมตู้นะคะลักษณะการย่ำเท้ามีอยู่สองแบบด้วยกัน หนึ่ง นะ อ่ะขาก่อน หนึ่งและ สองข้างสามและ สี่หนึ่งสองสามถอนขวา ห้า หก เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดและแปดอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดและแปดนี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดไม่มีถอนนะหนึ่ง สอง สาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดอ่ะเดี๋ยวจะรำพร้อมมือกับขาแบบที่หนึ่งกับมือขาแบบที่สองให้เห็นความแตกต่างและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ หนึ่ง สองแบบที่หนึ่งนะสาม สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่ง สองมองมือสาม สี่หนึ่งสองส ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด นะ ลักษณะความงามหรือทุกอย่างมันจะต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวนักแสดงเองว่าต้องการจะใช้ลักษณะการร่ายรำแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนะคะ
អើយថាអកកញ្ចាញ់ចេកអើយលូតទុំកញ្ចាញ់ចេកអូកញ្ចាញ់ចេកអើយលូតទុំកញ្ចាញ់ចេកកូនភាសាចូលដេកម៉ែកមេកនៅលวกมือบองเบยแม่កមេកនៅលวกมือចាប់ចាប់ឆាត់ឆា។